ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic นะครับเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองนะครับ นะครับผมวันนี้นะครับ มี รถตุ๊กๆนะครับเข้ามาหนึ่งคันนะครับหนึ่งลำนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เผื่ออาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมเป็น ตุ๊กๆนะครับ ตัวนี้แหนบก็ หนาๆอย่างนี้เลยนะครับเสริมให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับแล้วก็ ด้านหลัง แบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นตุ๊กๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ มีแบตด้วยนะนี่ แบตอยู่ด้านนี้นะครับไม่รู้ว่าสตาร์ทติดไหมนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องยนต์เป็นซีวิตแรงนะครับตัวนี้ ซีวิตแรงนะครับแล้วก็มีไดนะครับ ไดชาร์จก็มีนะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคัสซีนิสสันนะครับตัวนี้ ก็ มีเกียร์ slow มีไหมนี่ ไม่มี slow ด้วยพี่น้องนะครับตัวนี้ ก็ เผื่อใครหาเนาะนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น ตุ๊กๆนะครับผมเผื่ออาจารย์ท่านไหนที่หาวิ่งนะครับ เข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะครับ มันทำได้หลายๆอย่างนะครับตัวนี้เป็นรถเกษตรกรนะครับ ตุ๊กๆคันนี้นะครับใครที่กำลังหาอยู่
เกียร์ 5เกียร์6เกียร์ถอย
เป็น5เกียร์นะครับ6เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้5เกียร์6เกียร์ถอย นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เบรกอะไรอยู่ครบนะครับผมเบรกอยู่เบรกอะไรนะครับ นี่ครับ ท่อแต่งครับตัวนี้ท่อแต่ง เปิดข้างได้ด้วย ตัวนี้เปิดข้างได้ด้วยเด้อ นี่เป็นได เปิดข้างได้เรียบเปิดข้างได้นะฝั่งนู้นก็เปิดได้เหมือนกัน เปิดเนี่ยเปิดได้เหมือนกันนะ ครับ ราคาไม่แรงนะครับตุ๊กๆคันนี้นะครับนี่เปิดข้างได้ด้วยเด้อ นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณนะครับขายนะครับ 49,000นะครับ 49,000ครับ 49,000ถอยไว้ได้นะครับนี่ ครับ แรงนะครับนี่ ต่อเลย ไปแล้ว โอ้อย่างแรงครับพี่น้อง โคตรแรงเลยนะครับ นี่ท่อแต่งด้วยครับตัวนี้ นี่ ท่อแต่งอย่างดี เบรกอยู่โอ้สุดยอดครับพี่น้องนะครับ อ่ะใครหาอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ราคานะครับ 49,000 บาทนะครับผม ราคามอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผมได้หมดเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับใครที่กำลังหาตุ๊กๆนะครับไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้ มันทำได้หลายอย่างหลายๆอย่างนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะแต่มันเป็นเกษตรรถเกษตรกร นะครับ ก็มาดูได้นะครับอยู่ที่ร้านนะครับผม สนใจก็เข้ามาดูที่ร้านนะครับจบราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองบัวเจ้าป่านะครับเบอร์โทรศัพท์ 0989051798 นะครับสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ